สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
ด่วนที่สุดทีมเจ็ตสกีกู้ภัย ถูกชาวบ้านหัวร้อน ลั่นไกไล่หลัง เรือถูกฟาดหัว ถอนตัวออกจากพื้นที่ทั้งหมดแล้ว วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่า เพจ Facebook Army Military Force ได้โพสต์ข้อความระบุว่า ด่วนที่สุด ทีมเจ็ตสกีกู้ภัยเขต แปด เจอชาวบ้านหัวร้อน ลั่นไกไล่หลังอีก สอง นัด และเรือท้องแบนถูกฟาดหัว ล่าสุดทีมกู้ภัย ถอนตัวออกจากพื้นที่เขต แปด ทั้งหมดแล้ว ไม่ปลอดภัย ทาง Facebook วิภาวินี ศรีชูทอง ศรีแพร ศรีบรรพต โพสต์ระบุหลังลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมว่า เขต แปด เรือเจตสกีถูกยิงไล่หลังสองนัด เรือท้องแบนถูกฟาดหัว ทีมงานรองเอียดหนองธงถอนกำลังเรียบร้อย พร้อมคอมเมนต์แจ้งเพิ่มเติมว่า เป็นทีมงานจากภูเก็ตค่ะ ของรองมีสองชุด อีกชุดกำลังช่วยคนค่ะ รองปลอดภัยดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ